Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กล้องนิดนึง สวัสดี สวัสดีนะคะ ตอนนี้กันไหมคะเป็นคนสวยคนน่ารักกับเสียงเซ็กซี่ โอ้ยเสียงแม่มดเนี่ย มันจะ ใช้งานได้เกือบ2 ทุ่มอะค่ะ ก็คือช่วงเวลาร้องเพลงเลยอะมันแปลกมากๆอะเพื่อน คือพอร้องเพลงเสร็จ ใช่ไหมกลับมาพักผ่อน ตื่นขึ้นมาคือเสียงก็แหบหายไปเลย นะคะ แล้วเสียงก็ค่อยฟื้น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  แล้วใช้เสียงได้เต็มที่คือตอนที่จะขึ้นเวที มันเลยแบบทุกๆวันจะต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเสียงว่าจะร้องไหวไหมนะ จะไหวไหมนะ แต่สุดท้ายก็ไหวทุกทีนะคะ กลายเป็นคนเสียงเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่เป็นโควิดมา โควิดมันกินเสียงใช่ไหมเพื่อนๆ มันเลยทำให้เสียงแบบว่า มันก็เลยไม่ กลับมา 100%สักทีอะค่ะ ก็ต้องร้องเพลงบางเพลงมันก็ขึ้นเสียงสูงก็สูงไม่ขึ้นด้วย ก็ต้องดันดันเอา โอเคแม่มดพูดเยอะพูดมากพูดมากจังเลยเพราะแม่มดคิดถึงเพื่อนๆค่ะแม่มดเพิ่งมีเวลาได้แบบได้อัดคลิปยาวๆนะคะแม่มดหายไปแบบ3 วันได้ไหม3-4 วันเนาะ ไม่อยากหายเลยค่ะ แต่ว่างานมันเยอะมากๆจริงๆ งานที่บ้าน งานข้างนอก แล้วมันไม่ช่วงมันสับเวลายากมากๆเลยแม่มดก็ต้องซ้อมดนตรีหนักด้วยกับ ในวงอะค่ะ เพราะมันเป็นการเริ่มต้นการรวมตัวกันใหม่ มันก็เลยต้องซ้อมดนตรีช่วงตอนเย็นอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยแบบแทบจะไม่มีเวลาว่างเลย ว่างนิดนึงก็คือต้องออกไปหาเพื่อนไปซ้อมดนตรีอะค่ะ แล้วจากนั้นก็ รันยาวไปถึง ร้องเพลงเลยอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ได้อัดคลิป เมื่อวานก็อัดคลิปนิดๆหน่อยๆนะ พอเพื่อนๆได้หายคิดถึง พอให้ได้ไม่เงียบ ไม่อยากเงียบเพื่อน ไม่อยากเงียบเลยนะคะ แต่งานมันก็ปังปุริเย่มากๆเลยสำหรับช่วงนี้ค่ะโอเค แม่มดมีเพื่อนเลือก3กองค่ะ วันนี้มาทำ pick a card ในหัวข้อที่ว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มด แม่มดจะให้เพื่อนเลือกสำรับไพ่ที่เพื่อนๆชอบนะคะ กองที่1สำรับไพ่ หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือกองที่1นะคะ และก็กองที่2สำรับไพ่หน้าตาเป็นแบบนี้แม่มดซื้อมาใหม่ สั่งไพ่มาใหม่หลายสำรับเลย เพิ่งส่งมาได้แค่สำรับเดียวเอง หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้คือกองที่2นะคะ แล้วก็กองที่3กองที่3ค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่ง กองที่1กองที่2แล้วก็กองที่3นะคะ 2มันก็จะดูใหม่ๆหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ มันสั่งมาใหม่ เฮ้ย แต่มีมนต์ขลังทุกสำรับค่ะ เลือกสำรับหรือสีที่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ เลือกได้แล้วแหละ 1 2 3 ไปที่คนกองที่1นะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆ คนกองที่1นะ วันนี้แม่มดเพิ่งเคลียร์ลูกดวง ไปหลายคนเลย แต่ก็ยังติดค้างอยู่บ้างนะคะ แต่ว่าปิดการดูแล้วแหละ พลังงานไม่ไหวแล้วต้องเอาพลังงานมาอัดคลิปก่อนที่จะไปทำงานนั่นเองค่ะ สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดข้าวปุ้นและเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่หนึ่งนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้น เขาคนนั้นคิด และรู้สึกยังไงกับเพื่อนๆที่น่ารักคนกองที่หนึ่งของแม่มดคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดคนกองที่หนึ่งสาธุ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  ควีนถ้วย โอ้ย10เหรียญ The Lover สวยหมดเลย Chariot แต่สำรับล่ะ ไม่น่าชม10ดาบ แอร์ก็จะติดติดดับดับมาเนาะตกใจเลย ขวัญอ่อนด้วยช่วงนี้ โอเค ความรู้สึกของเขาคือ ก็รักอะ ให้ทำยังไง เขารักคุณค่ะ คุณเป็นคนผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ สวยเก่ง หล่อทำงานบ้านเก่ง จิตใจดี มีเมตตา เป็นคนรักสัตว์ ชอบทำกับข้าว ชอบดูแล take care คนอื่น คุณอาจจะเคย take care เขา เคยใส่ใจเขา เคยดูแลอาหาร เคยดูแลน้ำดื่มอะไรอะไรแบบเนี้ย อารมณ์แบบว่า มันเกี่ยวกับการกินนะทำไมเขาพูดมันชี้หรือความรู้สึกไปทางนั้นว่า คุณเคย take care เขาเกี่ยวกับเรื่องการกิน เขาประทับใจตรงนั้น ว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็มีความอบอุ่น มีความเป็นคุณแม่ มีความเป็นคุณพ่อ มีความแบบชอบดูแลคนอื่นอะความรู้สึกของเขาแบบคุณน่ารักจัง เขาอยากให้คุณเข้ามาดูแลเขา อยากอยู่กับคุณเป็น10เหรียญไปด้วยกัน รักค่ะ อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันจะต้องอธิบายไปทางไหน เขารู้สึกรักคุณแล้วตอนเนี้ย ถ้าที่ผ่านมาเขาไม่เคยรู้สึกอะไรกับคุณ หรือไม่เคยเห็นคุณค่าในความดีของคุณ หรือว่าอะไรก็ตาม หรือเขาเคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ เคยเกิด10ดาบ มันเคยทำร้ายกันมา เคยเจ็บปวดเสียใจหรือว่าอะไรก็ตาม แต่ตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าคุณมีคุณค่าทางความรู้สึกของเขามากๆ คุณเข้ามาเติมเต็มให้เขารู้สึกกับคุณเป็น10เหรียญ มันเหมือนคุณเข้ามาเยียวยาหัวใจเขา คิดถึงคุณแล้วมันแบบ มันกระชุ่มกระชวย มันน่ารัก มันน่าทนุถนอม คุณคือสิ่งที่มาเยียวยาหัวใจของเขาให้เขารู้สึกดี เวลาที่คิดถึงนึกถึงคุณ เพราะคุณน่ารัก แต่เขาก็มองว่าในความน่ารักของคุณด้วยความที่ The Lover มันยังเป็นอารมณ์ที่แบบ มีตัวเลือก มีช้อย มีอะไรเข้ามา ในทางคุณก็ได้ เขาก็มองว่าคุณ น่ารักขนาดเนี้ย เป็นคนจิตใจดีขนาดเนี้ย คนน่าจะเข้าหาคุณเยอะ คุณน่าจะเป็นที่หมายปองที่ต้องการของใครหลายๆคน แล้วก็เขาก็คือหนึ่งในนั้นอะ ที่อยากจะเข้ามาสานความสัมพันธ์ คุณกับเขาน่าจะมีความห่างไกลทางระยะทางนะ อาจจะไม่ค่อยได้พบได้เจอกันหรือว่า ต้องเดินทางถึงจะได้เจอกัน มีความต่างชาติต่างที่ต่างถิ่นได้นะคะ เพราะด้วยความเป็น The Chariot มันเกี่ยวกับการเดินทาง หรือไม่ตัวคุณและตัวเขา มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการก็ได้ ที่ทำงานเกี่ยวกับการที่ต้องเดินทางหรือต้องดูแลผู้คน เขาพูดมองว่าคุณและเขาเนี่ยอยู่ในหน้าที่การงานที่ดีกันทั้งคู่เลยนะ หน้าที่การงานดีกันทั้งคู่เลย อยู่ในตำแหน่งผู้นำผู้บริหาร หรือทำงานข้าราชการ เขามองคุณดีมากๆ เขาอยากให้คุณเข้ามาเยียวยาเขาตอนเนี้ย แต่ความรู้สึกของปุ้นคือการ ถ้าเขาเจ็บปวดกับอะไรมาก็ตาม ให้เขาเยียวยาตัวเองนะคะ ถ้าเขาจะมาขอความเห็นใจจากคุณ ให้คุณปลอบใจ ให้คุณเยียวยาเขา อย่าเพื่อน อย่าเข้าไปเป็นแค่คนที่ เขาเห็นคุณค่าในเวลาที่แบบเขาเสียใจหรือผิดหวังจากอะไรมา ปล่อยให้เขาเติมเต็มตัวเองก่อน ให้เขาจบขบวนการผิดหวังจากความรักเก่าหรือความเสียใจอะไรเก่าๆของเขาให้เขาจัดการตัวเอง คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะ ถ้าเขาต้องการคุณจริงๆอ่ะ ให้เขาเข้ามาในเวลาที่เขาพร้อม ไม่ใช่ในเวลาที่เขาเจ็บปวด เสียใจแล้วค่อยเข้ามาหาคุณนะ นั่นแหละ มันเหมือนเขาตอนนี้กำลังเจอวิบากกรรมอะไรบางอย่างในชีวิตเขาเนี่ยแหละ นะคะ เขากำลังชดใช้เวรชดใช้กรรมของเขาอยู่นะ แล้วเขาสิ่งที่เขามองเห็นตอนนี้คือ คุณคือคนที่มีคุณค่าและคนที่ดีที่สุดในเวลาเนี้ย ในความรู้สึกของเขาอะถ้าเขาจะกลับมาให้คุณเยียวยาคุณไม่ต้อง คุณปล่อยให้เขาไปเคลียร์ความรู้สึกของเขาเอง เมื่อไหร่ที่เขามีความสุข แล้วเขาพร้อมที่จะมีคุณจริงๆ โดยที่ไม่ได้มีคุณไปทดแทน ไปเป็นตัวตายตัวแทน หรือไปเป็นตัวแทนอะไรของใครเพื่อแบบ ชโลมหัวใจให้ใครอะถ้าไม่ได้รักกันจริงๆ ก็อย่าเข้ามาดีกว่า นะเขาพูดมองเห็นความสัมพันธ์ที่มันอยู่ในตัวเลือกอะนะ มันเป็นอารมณ์ที่มันไม่ใช่แค่คุณสองคน มันมีใครอีกคนมันเหมือนฝั่งเขาอาจจะมีคนในครอบครัวของเขา มีคนของเขาแล้วเขาก็กำลังผิดหวังและเสียใจกับความสัมพันธ์ของเขาอะไรแบบเนี้ย นะคะ แล้วเขาก็เลยมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณยังคงรอเขาไหม คุณยังต้องการเขาหรือเปล่า คุณอาจจะแสดงออกว่าคุณยังรอเขายังเป็นห่วงเขายังต้องการเขา เขาก็อารมณ์เหมือนก็มองคุณเป็นของตายอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ รักไหมรัก รักเพื่อน แต่รักในเชิงที่แบบว่า อยากให้คุณเข้ามาเยียวยาหัวใจเขาอะค่ะ เพื่อนๆมีสิทธิ์เป็นผู้เลือกนะ ว่าจะเลือกความรักในรูปแบบไหน ถ้าคุณอยากจะ เมตตาเขาอยากเป็นคนเข้าไปเยียวยาเขาก็นั่นมันก็เรื่องของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณรักตัวเองมากพอก็คือ คุณควรจะเปิดรับคนที่เขาแบบมีพลังงานคล้ายๆกันกับเรา พลังงานที่รักตัวเองแล้ว เยียวยาตัวเองเสร็จแล้ว พร้อมที่จะเป็นความรักที่ดีให้กันและกัน ไม่ใช่เป็นความรักที่แบบว่าจะต้องมาดูแลหัวใจของใครที่เจ็บปวดมานะคะเพื่อนๆประมาณนี้ค่ะ คนกองที่หนึ่งนะ อ่ะ ไปต่อที่คนกองที่สองสำหรับ คนกองที่สอง แล้วไพ่มันแบบ อ่านยากนิดนึงอะเพื่อน มันเป็นไพ่เกี่ยวกับพ่อมดแม่มด แม่มดก็เลยสั่งมา โอเค แล้วมันสีแบบสีม่วงด้วยนะ สีประจำวันเกิดแม่มดด้วยแม่มดเกิดวันเสาร์ สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดครับเพื่อนที่เข้ามาเลือกกองที่สองนะคะ ด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้ชอบเวลาสับไพ่สำรับใหม่ เสียงมันแบบ มันได้ใจ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนที่น่ารักของแม่มดในเวลานี้คะ สาธุสาธุสาธุ The Emperor ไพ่มันจะดูแบบ แปลกๆ Eight of Swords 8ดาบ เอ้ย 8ไม้ Eight of Wands ใช่ ขอโทษทีค่ะ 8ไม้ Queen of Pentacles นะคะ ราชินีเหรียญ The Fool และใต้สำรับเป็น Devil ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆในเวลานี้นะ เขาไม่มั่นใจ ว่าเขาจะเป็น The Emperor ให้คุณได้ไหม เขาไม่มั่นใจ ว่า เขาจะเป็นคนที่ใช่ในชีวิตของคุณได้หรือเปล่า ในเวลาเนี้ย จากที่เขาอะคิดว่าตัวเองอะ แน่มาตลอด คนคนนี้คิดว่าตัวเองแบบเก่ง แน่ มีหน้าที่การมันกลับเป็นมุมมองของความคิดที่เขาคิดกับตัวของเขาเองนะคะเขาเพิ่งจะอ่านไปทางนี้นะ มันเป็นมุมมองของความคิดที่เขาคิดกับตัวของเขาเองว่า ก่อนหน้านี้ เขาเก่ง เขาฉลาด เขาจัดการทุกอย่างได้ จัดการความสัมพันธ์ได้ว่าคนนี้คนอยู่ใน ตำแหน่งไหนในชีวิตของเขา อยู่ในหน้าที่อะไรในชีวิตของเขา เป็นกิ๊ก เป็นแฟน เป็นคนคุย เป็นคนคบ หรืออะไรก็ตาม เขาเป็นคนที่วางแผนหรือจัดการ จัดสรรปันส่วนชีวิตของเขาได้มาโดยตลอด แต่พอมาเจอคุณเนี่ย เขาไม่มั่นใจละ เขาขาดความมั่นใจในตัวเองมากๆ เพราะเขา คิดเรื่องคุณเยอะมาก เพราะคุณดูแบบไม่ได้สนใจ คุณดูไม่ได้ต้องการเขาอะ คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าตัวเองอยู่ได้ด้วยแบบ สวยๆหล่อๆเชิดๆเลิศๆอารมณ์แบบเนี้ย แต่เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้นะ เป็นคนที่มีอีโก้ มีกำแพง มีความที่แบบตัวเอง เขาก็ น่าหมั่นไส้อะเขาเป็นคนที่คิดแบบว่า เอ้ย ฉันก็มีดี อันนี้คือความคิดของเขานะ เขาคิดว่า ฉันก็มีดีเหมือนกันนะ เฮ้ย ฉันก็แบบหนึ่งในตองอูนะเว้ย แต่เขาก็มองคุณแบบ เออ คุณก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน คนอย่างคุณเนี่ย คนที่แบบเห็นคุณค่าในตัวเองรักอิสระ เขามองว่าคุณเป็นคนตอนนี้นะ เป็นคนที่แบบดูดีมากๆ แต่งตัวดูดี วางตัวดี หน้าตาดี สังคมอยู่สังคมดี กินหรูดูแพง คุณดูดีมากในสายตาเขาดี perfect โอเคไหม แต่คุณอาจจะไม่ได้ต้องการเขา เขามองว่าคุณตอนนี้รักอิสระ มีความสุขกับการใช้ชีวิต คุณดูมีความสุขกับการใช้ชีวิตของคุณ มากๆ ไม่ว่าจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหนก็ตาม ใช้ชีวิตกลางวัน ใช้ชีวิตกลางคืน หรืออะไรก็ตาม คุณอาจจะโพสลงโซเชียลให้เขารู้ว่าแบบว่าชีวิตคุณเป็นแบบนี้นะ อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย พอเขาส่องเห็นชีวิตคุณแล้วแบบ ทำไมคุณดูมีความสุขจังวะ มีความสุขจนน่าหมั่นไส้อะ เขาดูหมั่นไส้คุณนะ หมั่นไส้ที่คุณแบบดูไม่สนใจเขา ดูคุณ ไม่ได้สนใจเขา คุณสนใจแต่เรื่องของตัวเอง สนใจแต่การแบบไปดื่มไปเที่ยวไปสังคมกับเพื่อนไปใช้ชีวิตข้างนอก มีความสุขกับการใช้ชีวิตของตัวเอง เขาดูแบบดูอิจฉาความสุขที่คุณมี แล้วก็ดูหมั่นไส้คุณที่แบบไม่สนใจเขาเลยเหรอ เฮ้ยเราแบบระดับนี้เลยนะ เราเป็นคนระดับนี้เลยนะ ไม่สนใจเราเหรอ ประมาณนี้ค่ะ ความคิดของเขานะ เขาก็ยังมีความคิดแบบว่า เขาเก่งเขาแน่ แต่ตอนนี้เขาแพ้ทางคุณนะ แพ้ความนิ่ง แพ้ความเงียบ แพ้ความเฉยชา แพ้ความน่ารัก ความสดใส ความแบบรักอิสระของคุณ ความแบบไม่ยอมใคร แล้วก็คุณไม่ตามเขา ทำไมเรื่องอะไรต้องตามถูกไหม ลูกดวงแม่มดเป็นคนรู้คุณค่าของตัวเองค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่แบบว่าอยู่ด้วยตัวเอง มีความสุขด้วยตัวเอง ไม่ต้องเป็นไปไล่ล่าหรือตามใคร อยู่สวยๆหล่อๆเลย เพื่อนๆ นะ ให้คนที่เขาเห็นคุณค่าของเรา เขามาวิ่งตามเราดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปวิ่งตามใครหรอก ถ้าเขามองคุณแบบเนี้ยมันดีแล้วมัน ก็ดีค่ะ ด้วยความที่แปด 8ดาบ Devil คือเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ค่ะ นะ เพราะตอนเนี้ยคุณมีเสน่ห์แล้วก็โดดเด่นมากๆ คุณทำให้เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ แล้วเขาก็ลุ่มหลงคุณมากๆ คุณเป็น the star แต่เขาก็แอบมีความหวังนะ ความหวังว่าแบบวันหนึ่งคุณจะหันมามองเขาบ้าง วันหนึ่งคุณจะทำให้เขารู้ว่าแบบคุณยังต้องการเขาเด้อ คุณแบบ ยังมีหวังอยู่เด้อ กับคุณอะไรเงี้ย นะ เขาพูดว่าคุณกับเขามันตัดกันไม่ขาดหรอก คุณก็เอาเขาออกจากหัวไม่ได้เหมือนกัน นะคะ นะ ต่างคนก็ต่างยังแบบมีกันและกัน แต่เลือกที่จะนิ่ง เพราะต่างคนรู้คุณค่าของตัวเองว่าแบบว่า ถ้าเธอ ต้องการฉันก็เข้ามาเซ อารมณ์แบบนี้ ต่างคนแบบคิดแบบเนี้ย ต่างคนต่างคิดแบบ ฉันก็หนึ่งในตองอูนะ แค่แบบใครเริ่มนะ คนกองที่สอง แล้วอย่างเงี้ย ใครจะเป็นคนเริ่มแค่นั้นเอง แต่ตอนนี้คุณดูดีมากนะ คุณดูดีมากๆ คุณดูสวย ดูหล่อ ดูมีคุณค่า ดูแบบ ดูโดดเด่นในจิตในใจ ดูเป็น อะไรแบบเนี้ย มันยิ่งทำให้เขาต้องการคุณ มันยิ่งทำให้เขาแบบเรียกร้องหาคุณ อยากได้คุณมากๆ อยากครอบครองคุณในเวลาเนี้ย ประมาณเนี้ย ความรู้สึกของเขานะ เขาให้เขาไปทะเลาะกับตัวเองในหัวให้มันเสร็จ ว่าเขาต้องการคุณแล้วเขาจะต้องทำยังไง ถ้าเขาแน่จริง ถ้าเขาเก่งจริงอะนะคะ เขาก็จะ ไม่ยอมปล่อยคุณไปหรอก ถ้าเขารักคุณมากพอเขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไป นะ เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขา แล้วก็เขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตัวเขาเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ คุณไม่ต้องไปวิ่งตามเขา ปล่อยให้เขาคิดว่าเขาก็หนึ่งในตองอูไป เพราะตัวคุณเองก็หนึ่งในตองอูในสายตาของเขาเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนๆ โอเคป่ะ ไม่ต้องไปวิ่งตามนะคะ อย่างที่แม่มดพูดแหละ ความรักที่ดีมันต้องไม่เหนื่อย ความรักที่ดีมันต้อง ไม่เจ็บ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ toxic คุณทุกข์ใจ คุณเศร้าใจ คุณเสียใจ นั่นแปลว่ามันยังไม่ใช่รักแท้ มันยังไม่ใช่รักที่ดี มันยังเป็นรักที่มันเป็นอยู่ในขบวนการวิบากกรรมอะเพื่อน ยังต้องชดใช้กันทางความรู้สึกทางความคิด คุณก็แค่ transform ตัวเองเพื่อน move on move on จะเป็นวงกลมก็ได้ มันขึ้นอยู่ที่คุณ แต่ move ยังไงให้มีความสุข ความสุขดึงดูดความสุขเสมอ นะคะ เขาเพิ่งเชื่อแบบนี้ กฎของแรงดึงดูดค่ะ ตอนเนี้ย ดวงของคุณนะ วาจาศักดิ์สิทธิ์มาก พูดอะไรแล้วระวังจะเป็นแบบนั้นนะคะ มันเป็น energy ที่เขาพูดมองเห็นนะ ขอแง้มดูไพ่นะ จริงด้วย นะคะ เรียกเงินได้เงิน เรียกทองได้ทอง ตอนนี้มาโฟกัสตัวเอง ตอนสิ่งที่คุณทำอยู่มันดีแล้วค่ะ แม้ตัวคุณเองอาจจะยังมีเขาอยู่ในหัว ยังคิดเรื่องเขายังไม่ได้ปล่อยวางหรือว่าอะไร ก็พยายามคิดให้มันมีความสุข คิดให้มันเข้าใจ ให้เข้าใจวัฏจักรของโลกใบนี้ ให้เข้าใจธรรมชาติของการเกิดมาของมนุษย์ นะ แล้วก็แบบ จะ move เป็นวงกลมหรือจะ move ไปข้างหน้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่คุณนะคะ เพราะมันเป็นดวงโดยรวมแล้วแต่ละคนมันก็จัดการความคิดความรู้สึกของตัวเองได้แตกต่างกัน นั่นเองค่ะ มันเอาใจช่วยค่ะ เอาใจช่วยนะ มันดูยากในความสัมพันธ์อยู่เหมือนกัน เพราะเขาก็คิดว่าเขามีดีนะ แล้วตัวคุณเองก็มีดี มันไม่มีใครยอมใครสำหรับคนกองที่2นะคะ คุณยังต้องอาจจะต้องแบบ มาดูคลิปไปเรื่อยๆแล้วกันนะว่าเมื่อไหร่เขาจะใจอ่อนหรือเขาจะแบบ เข้ามาสานความสัมพันธ์หรือเขาจะ take action นะเขาเพิ่งบอกก่อนว่าเขาอาจจะยังไม่ได้ take action นะคะ เพราะเขาก็ยังวางตัวเขาอยู่นะ เขาดูเหมือนอยากให้คุณเข้าไป take action เขามากกว่า แม้เขาจะลุ่มหลงคุณมาก เสน่หาคุณมาก เขาคิด 18 บวกคุณด้วยนะคะ คนกองที่2นะเขาพูดเลยนะ แต่เขาก็จะไม่ทำอะไรนะคะ เขาจะไม่ทำอะไร อ่ะไปต่อที่คนกองที่3สำหรับนี้ค่ะ สาธุสาธุสาธุกับผู้มีบุญสัมพันธ์กับแม่มดค่ะพวกเราเพื่อนที่เลือกคนกองที่3นะคะนี่เป็นบารมีของข้าพเจ้าเชติกาที่มีและบุญบารมีของเพื่อนและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะ เขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกไงเพื่อนที่น่ารักของแม่มดเขาคนนั้นคิดแล้วรู้สึกยังไงเพื่อนที่น่ารักของแม่มด สาธุสาธุสาธุ Justice สี่ดาบ หนึ่งดาบ The Hermit หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญหนึ่งดาบ สี่ดาบ The Hermit แน่นอนคนคนนี้นะเขาพูดเลยว่าเขาส่องคุณนะ เขาส่องแล้วเขาก็สืบ เรื่องคุณอยู่ แต่ด้วยความที่มันเป็น The Hermit คู่กับหนึ่งเหรียญ อารมณ์เหมือน เขาส่องคุณจากช่องทางอื่นที่ทำให้คุณไม่รู้ตัวว่าเขาส่อง หรือไม่เขาก็จะใช้แบบว่าแอคเขาปลอมหรือว่า เฟซปลอมหรืออะไรก็ได้ค่ะที่เข้ามาส่องคุณนะคนคนนี้เขาลึกลับก็ดูลึกลับดีเนาะ คุณจะไม่รู้นะคุณจะไม่รู้แล้วคุณจะสงสัยแบบเขาส่องเราจริงปะวะเขาสนใจเราไหมเขารู้สึกกับเราจริงๆหรือเปล่าคือคนนี้ เขาฉลาด เขาเป็นคนฉลาดมากๆนะด้วยความที่ The Hermit ขึ้นกับหนึ่งดาบแล้วก็หนึ่งเหรียญเขาเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่ฉลาดมีความรู้ความสามารถเยอะคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างทางด้าน อายุ สังคม พื้นฐานชีวิต เขาเพิ่งมองเห็นประมาณเนี้ย มองเห็นแบบ อายุต่างชาติก็ได้ แต่ทำไมมันไม่มีไพ่ต่างชาตินะ แต่เขาพูดมันมองเห็น ด้วยความที่ไพ่สำรับเนี้ยมันจะแปลกๆหน่อย ต่างชาติก็ได้นะคะ มันมีความแตกต่างเนี่ยเขาเพิ่งขอดูเพิ่มหน่อย ว่าสิ่งที่เขาเพิ่งพูดอ่ะมันชัวร์ปะ ต่างชาติหรือเปล่า ใช่ พอเปิด The Emperor ขึ้นเลยนะคะ เป็นต่างชาติได้นะ คนคนนี้ สามเหรียญ คุณน่าจะเจอกันในสถานที่ทำงานนะคะ หนึ่งคุณเจอกันในสถานที่ทำงาน สองเขาเป็นแบบ สไตล์เขามันแบบ The Emperor อะคนที่เป็นภาวะผู้นำผู้บริหาร หรือเป็นคนที่ทำงานอยู่ในระดับแบบว่า เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้ หรืออยู่ในตำแหน่งสูงๆอ่ะ คุณมีความแตกต่างทางหนึ่งอายุ สองเชื้อชาตินะ เขาน่าจะเป็นคนต่างชาติ แต่เขาพูดมองกับว่าต่างชาติแต่ว่าอยู่ในโซนเดียวกันน่ะ ไม่ได้แบบไม่ โซนยุโรปนะ ยุโรปเอเชียนี่แหละนะคะ ไม่ใช่คนทางไกลมาก เพราะมันมีการแบบ คุณน่าจะหนึ่งทำงานที่เดียวกัน ได้หรือไม่เจอกันในสถานที่ทำงาน ทำไมเขาพูดทีไปทางความสัมพันธ์ว่าแบบมันเป็นสถานการณ์ไง ทั้งที่ควรจะพูดว่าแบบว่าเขาคิดรู้สึกยังไงถูกปะหน้าไพ่มันออกมาให้ต้องพูดอะ ประมาณเนี้ยอะ เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเพื่อนตอนเนี้ย คุณสวยอะค่ะ คุณหล่อ คุณดูดี แต่คุณนิ่ง คุณดูไม่ได้สนใจเขา อันนี้คือสิ่งที่เขามองคุณนะ คุณดูดี คุณดูดี ดูแพง ดูหรู คุณดูแปลกๆด้วยซ้ำ คุณดูแตกต่างจากคนอื่น คุณไม่เหมือนใครที่เขาเคยเจอ แล้ว เขาอาจจะเป็นคนที่มีแต่คนเข้าหาเขา แต่กับคุณ คุณไม่เข้าหาเขาเลย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งรู้จักกันค่ะ สำหรับคนกองที่3นะ เขาพูดมองว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเพิ่งรู้จักกัน หรือคุณเพิ่งย้ายงานแล้วไปพบเจอกับเขาในสถานที่ทำงาน ได้ นะ เพราะมันด้วยความหนึ่งดาบหนึ่งเหรียญ มันก็เลย เขาสนใจในตัวคุณแน่นอนล่ะ ไม่งั้นเขาไม่ส่องคุณหรอกก็ส่องแบบคนฉลาดด้วยแบบ The Emperor The Emperor เป็นคนที่ฉลาด ชอบวางเกมวางมาดมีเกมเป็นของตัวเองแบบชอบเล่นไม้เกมอะคือแบบถ้าอยากได้อะไร จะต้องมีการวางแผนกันว่าเนี่ย The Emperor กับ The Hermit คือเป็นคนที่อยากได้อะไรต้องการอะไรต้องวางแผนก่อนคุณคนนี้เขาอยากได้คุณนะเอาง่ายๆ แต่เขาจะวางแผนก่อน ว่าจะเข้าหาคุณยังไง จะสานสัมพันธ์กับคุณยังไง จะเริ่มต้นยังไง มันมีแต่การที่แบบยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย มัน อยากคุยด้วย อยากสานความสัมพันธ์ อยากมีปฏิสัมพันธ์ อยาก ให้มีช่วงเวลาหนึ่งที่ได้เข้ามาเจอกัน ได้มาคุยกัน ได้สานความสัมพันธ์ ได้พูดคุยกัน แล้วเขาจะแบบ ค่อยๆวางแผนไปอีก step หนึ่งว่าแบบให้ได้เริ่มก่อนในความรู้สึกของเขาคือแบบให้ได้เริ่มก่อนเถอะอารมณ์ประมาณนี้ ให้ได้เริ่มคุยกันก่อนเถอะ ให้ได้เริ่มสานความสัมพันธ์กันก่อน สนใจไม่สนใจ ถ้าไม่สนใจไม่ส่องหรอก นะคะ สนใจคุณแน่นอนค่ะ นะ สนใจในตัวคุณแน่นอน คุณแตกต่างจากคนอื่นๆที่เขาเคยเจอ คุณนิ่ง คุณไม่ได้เข้าหาเขา แล้วคุณก็เข้าถึงยาก ประมาณนี้เพื่อนๆนะคะ คนกองที่3นะ มันเหมือนความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ พัฒนาหรือว่าเริ่มต้นอะไรสักเท่าไหร่ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ลองไปเลือกกองอื่นนะคะ โอเค ถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของคุณ คุณอาจจะมาถามถึงคนที่ เพิ่งเคยพบเคยเจอก็ได้นะ คุณอาจจะมาถามถึงคนที่แบบเพิ่งเคยเจอ เพิ่งเคยพบ แล้วคุณก็อยากรู้ว่าเขารู้สึกไงกับคุณ เขาก็รู้สึกดีค่ะ เขาสนใจในตัวคุณ นะ เขาสนใจในตัวคุณแน่นอน คุณจะเปิดโอกาสก็ได้ ไม่เปิดโอกาสก็ได้นะคะสำหรับคนคนนี้จะเข้ามา แต่คุณก็มองเห็นว่ามันมีดวงของความเป็นเนื้อคู่อยู่นะ เพราะว่าถ้าตัวตนของเขามันขึ้นว่าแบบเป็น The Emperor นะคะ มันก็มีความแบบเป็นคู่ได้เหมือนกัน ก็ลองดูค่ะ ลองเปิดใจดูนะ แล้วก็ลองดูพฤติกรรมของเขาด้วยว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงนะคะ ว่าแบบจะใช้ไม้ไหนเข้ามา พิชิตใจคุณ หรือว่าจะเข้ามาเรียนรู้ศึกษาใจกัน นะคะเพื่อนๆแค่อย่าปิดโอกาส อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ นะ อย่านิ่งจนเกินไปจนเขารู้สึกว่ามันเข้าถึงยากก็พอ โอเค ไม่เป็นไรคุณผู้ชมส่งพลังงานประมาณนี้แล้วกันค่ะ เพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงมีความสุขมากกันนะ บ๊าย